สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ สงกรานต์ปีนี้ม่วนกันบ่น้อจ้า สะมาฮ้อนแท้ มื้อนี้ยายสิเอาบรรยากาศรดน้ำดำหัว ผู้เฒ่าผู้แก่ในพี่น้องพ่อแม่ญาติพี่น้องของยายนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 15 เมษาเนาะค่ะ ก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าซะก่อน ยายก็ได้เป็นผู้เฒ่านำหมู่ปีนี้พี่น้อง อันน้องกับน้องไพก็เอาซองเอาของขวัญมาให้พะนะ แล้วก็หดน้ำพี่น้องเอ้ย ก็ซุมยายก็เป็นซุมใหญ่เนาะจ้า เบิ่งดูจ้าพี่น้อง ลูกหลานหลายหลาย อันนี้ผู้เฒ่า น้องอีพ่อ หลานอีพ่อ แล้วก็คุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่นั่งอยู่หัวแถว อันนี้เป็นยายเด้อค่ะ ยายก็ได้เป็นผู้สูงอายุนำเพิ่นอยู่ค่ะ หดน้ำแล้วก็มานั่งให้น้องให้นุ่งหดน้ำแล้วจ้า เบิ่งดูพี่น้อง น้อยๆ แน่ๆ แตกสวดๆ พองครีเอเตอร์พี่น้อง ถือกล้องส่วนไปส่วนมาอยู่พี่น้อง ครีเอเตอร์น้องยายนี่ล่ะ พุ้นน่ะหลานกับลูก ลูกกับเต้า แล้วเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นบรรยากาศยามมื้อคืนเนาะค่ะพี่น้อง กินข้าว โฮมกันกินข้าวล่ะค่ะ พุ้นน่ะคุณยาย อันนี้คุณแม่ คุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่ยายไพนี่ล่ะ บัดนี้นั่งอยู่หัวกะงอก็เป็นน้องอีพ่อ รุ่นไปอีกน้อยๆ ลงไปอีกกะหลานเหลนหล่อน โอ้ย ม่วนยินกันตามประสาเนาะค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ยายลาวดีใจ ลาวฟ้อนใส่เพลงหลานชายร้องเนาะค่ะ ยายก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมานั่งฟังลูกฟังเต้าร้องเพลงล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ลูกชายยายค่ะ แล้วก็มีลูกพี่สาวอีพ่อแม่หัวล้านๆ ที่หันหลังล่ะพี่น้อง นั่งฟังเปิดเพลงกินเบียร์กินเหล้ากันตามประสาล่ะจ้า อันนี้ก็เป็นลูกของสาวอีพ่ออีกผู้หนึ่งค่ะ นั่งสะออนหลานชายร้องเพลงพี่น้องเอ้ย ม่วนยินกันตามประสาเนาะค่ะ โดนๆ พ้อกันโฮมกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เดินทางกลับไปทำงานด้วยความปลอดภัยเด้อค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศรวมญาติเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ชมคลิปจ้า